เราก็นั่งทำงานอยู่แล้วก็มีอีเมลติ้งเข้ามา พออ่านเข้าไปบอกว่าชมพู่ พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์นะพี่บริจาคเงินจากการยอดขายอะไรเนี่ยมาให้ห้าหมื่นบาทนะในบัญชีอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเรากำลังคิดว่าอะไรที่อะไรที่มันมีค่าของบ้านเราอ่ะเรากำลังจะไปขายนะไปจำนำหรือไปขายอะไรเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
อืม
แล้วแบบปุ๊บก็มีเงินเข้ามาในบัญชีห้าหมื่นอ่ะ ก็เลยทำให้แบบโอ้แบบ อะไรวะแบบคือเราเจอเขาครั้งเดียว แต่เรารู้ว่าแบบ เขาคือหนุ่มเมืองจันทร์นะแล้วก็ตอนที่เจอพี่ตุ้มตอนที่พี่ตุ้มมาบริจาคที่เก้าสิบหกจุดห้านั้นคือเขาเราจำได้ว่าเขาเอาเงินใส่กล่องอะหลายใบเลยเป็นแบงค์พัน แล้วก็ให้นามบัตรเราก็ไม่รู้ว่าสรกลนี่คือพี่ตุ้มเรารู้รู้จักแค่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ไง
อืม รู้จักแค่ นามปากกา
แต่เราไม่รู้ว่าสรกลคือใคร อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบ รู้จักการเพราะหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดความช่วยเหลือมาตลอดพี่ตุ้ม พี่ตุ้มแบบทำให้ชีวิตเปลี่ยนอ่ะ
สายส่ง
ใช่คือแบบว่าความสุขและจุดที่ยืนจริงๆเราก็แบบมีความสุขทุกครั้งที่ได้อ่านเล่มนี้นะถึงจะมีชื่อเราหรือไม่มีชื่อเราแต่เรามีความสุขแบบ เล่มที่พี่ตุ้มเขียนทุกๆเล่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่มหลังสุดนี้ก็มีชื่อลูกเหลียงเข้าไปอีกอะไรเงี้ยแบบพี่ตุ้มก็คล้ายกับเป็นผู้ใหญ่คนนึง
ใช่ใช่ใช่ มีหลายตอนเลย
ที่เรารู้จักเขาแค่ผ่านหนังสือแต่แบบเขามีตัวตนน่ะแล้วมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
มันเปลี่ยนจากภายในด้วยนะมันไม่ได้แค่เรามีความสุขแต่มันมันมีความสุขจากข้างในออกมาแล้วมันมันมันจับต้องได้
อืม
เออเป็นหนังสือที่อยากแนะนำเป็นหนังสือที่นานมากแล้ว แต่ว่าพิมพ์ได้เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าอ่านทุกคนได้อ่านทุกคนจะชอบ
อืม
อืมอันนี้คุณแม่คุณแม่นำเสนอนะคะ
นะคะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
อ่า
โหเปิดหัวก็ซึ้งเลย
<laughs> ว่ารังสีอำมหิตจะ
คุณแม่